เป็นไอหมอเขาว่าเป็นหยัง
คือปี้เหมือนบัวบาน
โอ้โห
แล้วก็ชนิดที่สี่ด้วย
โห
มันเป็นสองบวก
รุนแรงบ่
ไอตัวอยู่ในท้องนี่จะแรงกว่าไอตัวเออ
อยู่น้ำหัว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถ่ายวิดีโออยู่ดีๆเจอใครก็ไม่รู้อาน้องบัวบานบุ้งบุย ตอนแรกมองอยู่ว่าใช่พ่อหรือเปล่าครับพอพ่อส่งสัญญาณปุ๊บเฮ้ยพ่อเรานี่ว่า ไปไหนครับ
บ่ทันได้อาบน้ำเลย
โอ้คิดถึงพ่อเราลูก
บอ
คิดหอดพ่อปะ
บอ
ไปไปขี่ช้างไป
ขี่แล้วไง
ไปขึ้น เอ้ย ครับ ครอบครัวครับไปครับครอบครัวครับทริปนี้ ไปกับน้องบัวบานนะครับพี่น้อง
ที่ปูสา
บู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  บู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 
เอาไอ้พอมันเหลือต่างมากบ่
บอ
แขก
ดูครับชายเลิฟวันนี้ แวะมาหาชายเลิฟแบบไกลๆนะครับ ไปไหนแม่ แม่ ไปไหน ฉีดแล้วบ่ ฮะ ขอยาฆ่าเชื้อ ผมก็จะเดิน เลาะๆก่อนนะครับ นี่แม่แม่เขาอยู่นี่ ลูกอยู่ตรงนี้ มันก็สูงแท้ สั่งก็สูงเลยวะ สูงมากนะครับ ฮะ อันนี้ซูมซูมสุดเลยครับนี่ ดูหูอ้วนครับ หน้าบวมไปเลย ช้างเชือกนี้สวยมาก สวยมากครับสูง หุ่นดีครับ เสียงแม่นกแก้ว เราก็จะอ้อมไปข้างหลังครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ช้าง สีดอกเอ้ยตรงนี้เราเราไม่เคยมาแล้วนี่หว่า ช้างสีดอ อันนั้นสีดอบ่ สักปี สักปี ยี่สิบปี น่ารักดีเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดการคุณศาสตร์
ฮะ
แต่ผลศาสตร์แกล้ง
ฝนสายแรกนี่ เป็นไงไหนลุง
ผลมันสิศาสตร์
บอกเป็นจังไดเนี่ย
ใช่อาการมันนะ
แมน
คือเอาต้องท่องโต
ต้องส่งโต
เดินแล้วกินกินแล้วก็นอน
เป็นไอหมอเขาว่าเป็นหยัง
คือปี้เหมือนบัวบาน
โอ้โห
แล้วก็ชนิดที่สี่ด้วย
โห
มันเป็นสองบวก
รุนแรงบ่
ไอตัวอยู่ในท้องนี่จะแรงกว่าไอตัวเออ
อยู่น้ำหัว โอ้โห
สามสิบ เจ็ด สามสิบแปด
ห้าสิบแปด
เออ
โอ้โห กินยังบ่ฮะนี่
บ้า
ไม่หลอดน้ำมากินบ่
ฮะ
ไม่หลอดน้ำมากินบ่
บ้าบ้ามือนั่นนะ
เออ
กินกินจนหมดแหละ
มื้อนี้เด้
มันนี่บ่เอาไม่ร่อนฉีดยาใส่สลิงอย่างเดียว
เออ คือวางสั่น
เอาเอาสลิงอัดยามันอย่างเดียว
อืม
บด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 อัดฉีดเข้าปากเลยกินอาปากยกขึ้นฉีดลงอึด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 เริ่มออก
อืม อืม
ตามด้วยน้ำ
ตอนไปน้ำ บังคับหมดเลย
บังคับแต่กินยา
อืม
กินน้ำอะไรบังคับ
กินน้ำบ่ได้บังคับแต่หญ้ากินบ่
ลองสอมาหน่อยหนึ่งจับจับยำคำหนึ่งก็ ถ่ายขึ้น
ใช่ออก มันเจ็บท้องมันแล้วอะ
เจ็บท้องท้องพันดี
มันเป็นชนิดที่สี่ที่เกี่ยวกับท้อง
อืม ลำไส้
เป็นแรงกับบัวบาน
อ่า
โอ้
มันเป็นในท้องเลยแต่เพื่อปีนมันยุบสิสุดหมดแล้ว ลิ้นบ่บวมเลยบริจูปากน้ำลายไหลได้อะมึง
อืม อืม แต่ซึมซื่อ
ซึม
แต่ว่าอาการบวมนี่หายหายไปแล้ว
ซึมเจ็บท้อง บ่มีบวมเลยล่ะ เป่าจนยุบหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยว
แต่ตอนนี้เป็นภายภายในอยู่
ภายในอยู่
อืม
ไวรัส เหมือนกัน
ชนิดนี้บ่แม่นที่เป็นชนิดเดียวกันกับไอ้ ไอ้ขุมทรัพย์
อืม
ขุมทรัพย์ เป็นชนิดเดียวกันกับขุมทรัพย์
อืม
ของผมเนี่ยเป็นอยู่หัว
หัว
อืม
เอามันนี่ก็บวมข้อได้ทีแรก
อ่า
บวมข้อ
อืม
แต่มันไม่ได้ตีขึ้นนะมันทายท้อง
อืม
ทายท้องนำพอดี
อืม
ที่แรกก็ซ่อมมึงอยู่ขี่อะมอนี่สร้างตัวนี้มันคือเป็นมันเรามีน้ำรอลื่น
อืม
แห้งแห้งเหี่ยวไปเลย
อืม
ผ้าเขาไปยังไปข้างในนะ
อืม
ไม่ว่าอยาก ซ่อมมึงสองมือสามมือแล้วว่าโอ้มาเป็นเลย
อืม
หมอมาตรวจมันนั่นถ้าว่าตรวจไปมันนั่นกินยาต้านไวรัสนะบ่บ่เป็นจังซี่ดอก
อืม ตอนแรกเขาว่ามันเป็นหยังเป็นโรคเครียด
เครียด
<laughs>
มาอยู่นี่จนมันยางกินเมลอนกินยาตายไวรัสกินมาตั้งมือหนึงเนาะ
เออ เออ
มือที่สองมันยังบ่กิน
อืม
มือที่สามไหม
ดีดีอยู่แม้มันได้กินไว้เนาะได้กินท่านได้กินยัง
ครับ อืม เห็นบ่มันบ่ค่อยบวมมีหยังมัน
เออ ได้กินทันนะ
ยาล่างเด้อ
ดีที่แก คือ ก็เป็นเหมือนกับบัวบานสามวันค่อยค่อยกินยา
อืม อืม
บัวบานเป็นสามวันนะฮะซึมซึมวันแรกไม่เป็นละ วันแรกนี่ นึกว่าช้างไม่สบายอาการท้องเสียเปล่าวันที่สองซึมทั้งวัน
อืม
วันที่สามไม่กินหญ้าวันที่สามรู้ผลกินยาเลย
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้วันที่สองกินยา
โอ้วันที่สองกินยา
กินยาเจาะเลือดไปเอายามากินเลย
อืม อืม เจาะเลือดไปเอายามากินเลย
เอายากินเลยรู้ว่าขอยาไว้เลย
อืม
ยาหมอสัตว์เอามาให้แล้วก็ค่อยมาเคลียร์กัน
อืม
หมอต่อหมอเคลียร์กันเอาเอง
<laughs>
อ่า
อืม เอ้าบักป๋อง บ่เป็นน้ำมูบักป๋อง อุ้ย เอ้าขึ้นนอนแล้ว อ๋อ ชายเลิฟนอนแล้วนะครับ แม่พิมพ์รู้อะไรแม่พิมพ์ ฮะแม่พิมพ์ ลูกไม่สบายนะแม่พิมพ์ อ้วนเนี่ยแม่พิมพ์ การเลี้ยงช้างก็อย่างว่านะครับคือต้องสังเกตอาการของช้าง ว่าช้างเรานะผิดปกติอะไรไหมครับแล้วก็ รีบเรียกคุณหมอให้มาตรวจให้มาเจาะเลือด ให้มา นำผลเลือด มาบอกเราให้เร็วที่สุด ครับพอรู้แล้วปุ๊บเราก็จะได้แก้ปัญหาคุณหมอจะช่วยแก้ปัญหาได้ทัน ครับช้างเราก็จะไม่ล้มหายตายจากไปนะบางเชือกรอสามสี่ห้าวันนะครับค่อยมากินยา อย่างนี้ก็ ไม่ทัน นะครับก็ มาอยู่กับเราช้างก็มาอยู่กับเรา ครับ ดูน้อง น้องก็นอนเหนื่อยครับเหนื่อย ผมรู้ว่าน้องเหนื่อย อันนี้เป็นชนิดที่ แรงกว่าน้องบัวบานอีก นะ ลุกขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ต้องจุดไฟนะครับ จุดไฟไว้ จุดไฟไว้ ให้ ความอุ่นนะควันก็ไล่แมลง นี่ก็เป็นโรงของ ชายเลิฟ นี่ นี่ก็จะเป็นชายเลิฟอยู่ตรงนี้ ข้างในก็จะเป็นแม่ของเขาอยู่ครับ กี่เสานี่ หนึ่ง สอง หลายเสาอยู่ สวยมากนะครับ เป็นช้างที่ คือหลังสวยมาก หุ่นนี่ โอ้โตไปนี่ ดาราเลยนะครับ หล่อกว่าบัวบานอีกนะเนี่ย คือคนเลี้ยงช้างจะรู้นะครับว่าช้างเชือกไหนสวยไม่สวยนะครับ หุ่นแบบนี้เป็นหุ่นสวยครับ หุ่นยาวบัวบานจะ อ่า ดูแบบคลาสสิกคลาสสิก ไม่หล่อเท่าไหร่ แต่หุ่นนี้จะหล่อ คือขี่กระปอมนะ <laughs> อืม ทั้งนอนทั้งยืน เอ้า เอาเข้าไป อืม จะมาเล่นไฟแล้ว อู้หนามาก ก็ให้กำลังใจนะ เอฟ ซี ครับ ก็อย่าลืมเข้ามาดูเข้ามาติดตามช่องพายเลิฟด้วยนะครับ อัปเดต คุณแม่คุณพ่อเขาก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆผมกลับไปนี่ก็ต้องกลับไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับ ไปอาบน้ำแต่งตัวป่ะนะ อาบน้ำอาบท่านะครับ ฆ่าชงฆ่าเชื้อในร่างกายออกครับ ฟอกสบู่ให้ดีๆ ถึงเราจะไม่ได้เข้าใกล้ก็ตามนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนนะครับ ถึงช้างเราจะหายแล้ว ถึงช้างเราจะมีภูมิต้านทานแล้วก็ตามครับ น้องจอยก็เหมือนกัน น้องจอยอยู่ใกล้นะครับ พ่อแม่น้องจอยนะครับ ก็ได้คุยกันแล้ว คือต้องอาบน้ำอาบท่าอาบอะไรให้ดีๆครับ มียา มีแอลกอฮอล์แล้วก็เอามารักษานะครับ ก็เอามาทาเอามาฆ่าเชื้อให้ไวนะครับ พ่อแม่น้องจอยเนี่ยถือว่าเสี่ยงที่สุดนะ พายจอยเนี่ย ถือว่าเสี่ยงที่สุด พายบุญหลายเนี่ย เพราะว่าอยู่ใกล้ครับ ดูเหนื่อยมาก อ้าย เลิฟไอ้เลิฟ สู้ๆนะเลิฟ เป็นกำลังใจให้ ดูยืนซึมนะครับ ยืนซึมดูครับ คือน้องเขาก็เจ็บ เจ็บในท้องเขาแหละ น้องเขาเจ็บในท้องเขา น้องเขาไม่มีแฮงอืม ไอ้ป๋อง ป๋องก็มาเฝ้าน้องนะครับ ป๋อง อ่า น้องก็ตื่นแล้ว อ๋อ ชายเลิฟ มาดูชายจ่อยครับ เป็นยังไงบ้างชายจ่อย จอย จอยจอย <laughs> ทำไมท้องมันใหญ่กว่าหัววะ ดูไม่สมดุลเลยนะครับพายจอย นี่ อืมจอยจอยจอยแต่หัวเลย เดือนกว่าครับไม่ได้มาดู ท้องใหญ่หัวเล็กนะครับพายจอย แต่แม่เขานี่สมส่วนอยู่ แม่เขานี่ท้องใหญ่หัวใหญ่ จอยจอย ถ้าเข้าไปต้องมีเตะกันบ้างแหละ จอยขาหลัง โอเคครับ ก็อย่าลืม อ่า เข้าไปดูนะครับ ช่องพายเลิฟเป็นกำลังใจให้กับ น้องพายเลิฟ ให้เขามีสุขภาพแข็งแรงนะครับ หายจากโรคเฮอร์ปีครับ เพศที่สี่ คืออยู่ในลำไส้นะครับ ให้ ให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ อยู่กับ ลูกพี่บัวบานไปอีกนานๆครับผม สวัสดีครับ